มีตึกเก่าแห่งหนึ่งชื่อศรีเมฆาเพลส เวลาที่ฝนตกที่ตึกลิฟต์มักจะค้างและไฟกระพริบอยู่เป็นประจำ ตึกนี้มีผู้ดูแลที่คนเขาเรียกกันว่าลุงชื่น ลุงชื่นมักพูดประโยคเดิมกับเด็กใหม่ทุกคน หลังเที่ยงคืนอย่าใช้บันไดหนีไฟนะ และห้ามลงเกินชั้น 13 นนท์เด็กปี 4ฝึกงานด้านตัดต่อ เพิ่งย้ายเข้ามาทำงานได้3 วัน เขาทำงานกะดึกและไม่เชื่อเรื่องลี้ลับ มีอยู่คืนหนึ่งพายุฝนฟ้าคะนอง รุ่นพี่ทักมาหานนท์ให้เอาแฟลชไดรฟ์ไปให้ที่ตึกข้างๆ นนท์จึงรีบจัดการเดินเข้าลิฟต์ไป ระหว่างกำลังลงทันใดนั้นลิฟต์ก็หยุดชะงัก หน้าจอแสดงผลค้างอยู่ที่ชั้น 16 มาได้เกือบชั่วโมงแล้ว แต่ไร้การช่วยเหลือใดๆ แบตโทรศัพท์ก็ใกล้จะหมด ระหว่างที่นนท์กำลังหมดหวัง อยู่ดีๆประตูลิฟต์ก็ค่อยๆเปิดออกมา นนท์ดีใจมากรีบวิ่งออกมา และพบกับประตูเหล็กของบันไดหนีไฟเปิดแง้มอยู่ แสงสีเขียวจากป้ายทางออกหรี่เบาๆ เหมือนเชิญชวนให้เดินเข้าไป นนท์จำคำพูดของลุงชื่นที่เคยบอกไม่ได้เลยแม้แต่น้อย เขาลังเลแป๊บเดียวก่อนจะผลักประตูเข้าไป กลิ่นชื้นตีเข้าจมูก และเสียงติ๊ก ติ๊ก ติ๊ก ของนาฬิกาฉุกเฉินบนผนังที่เดินเรียบกว่าปกติอย่างน่าประหลาด ถัดจากประตูมีกระดาษเก่าๆแผ่นหนึ่งแปะติดไว้ มันเขียนว่า กฎของบันไดหนีไฟ กฎข้อที่ 1 อย่าลงเกินชั้น 13 ข้อที่ 2 เมื่อได้ยินเสียงรองเท้าลากห้ามหันหลังกลับ ข้อที่ 3 ถ้าเจอไฟฉายวางบนขั้น ให้หยิบไปด้วยและต้องวางคืน ข้อที่ 4 ห้ามเปิดประตูที่ไม่มีช่องมองตา ข้อที่ 5 หากได้ยินเสียงนับเลขจากชั้นล่าง อย่านับตาม ข้อที่ 6 ถ้าเห็นเงาของตัวเองยืนซ้อนกัน ให้ยืนนิ่งจนเสียงนาฬิกาหมดรอบ ข้อสุดท้าย ห้ามส่งเสียงดังเด็ดขาด นนท์ยิ้มมุมปาก ทำมาหลอกเด็กใหม่ เขาคิดในใจพลางดูเวลา เที่ยงคืน 3 นาที เขาไม่คิดมาก ปิดประตูดัง แล้วเริ่มเดินลงบันไดไป ชั้น 15 ชั้น 14 นนท์เดินลงเรื่อยๆ จนเห็นตัวเลขจางๆบนผนัง ชั้น 13 อากาศเย็นวูบสวนเข้าที่หน้าทันที เสียงนาฬิกาดังชัดขึ้นอย่างไม่ปกติ เขาตัดสินใจก้าวลงต่ออีกหนึ่งขั้น ทันใดนั้น เสียงครืด ครืด เหมือนรองเท้าลากดังช้าๆจากข้างหลัง เสียงเหมือนฝ่าเท้าถูไปกับพื้นหินหยาบทีละขั้น กฎข้อ2ผุดขึ้นมาในหัว ห้ามหันหลังเมื่อได้ยินเสียงรองเท้าลาก นนท์ยืนนิ่งกลั้นหายใจจนเสียงค่อยๆจางหายไปกับผนัง นนท์ไม่เคยคิดว่าเรื่องแบบนี้มันจะเป็นเรื่องจริงได้ เขารีบเดินลงต่อไปอีก2ขั้น และพบไฟฉายเก่าวางคว่ำอยู่บนขั้นบันได ตรงหัวไฟมีเทปพันไว้เขียนด้วยปากกาเมจิกว่า ชั้น5นนท์นึกถึงกฎข้อ3เขารีบหยิบมันขึ้นมาแล้วกดเปิดสวิตช์แสงอมเหลืองพุ่งออกเป็นลำ มันส่องแสงแทงทะลุความมืดทึบได้ดีมาก ทันใดนั้นมีเสียงผู้หญิงจากด้านล่างดังลอดมาตามโพรงบันได 1 2 3 มันคือเสียงนับเลข นนท์รีบเม้มปากแน่นแล้วพยายามเดินต่อไป จนได้ลงมาถึงชั้น10เห็นประตูเหล็กบานหนึ่งดูแปลกตา มันไม่มีช่องมองตา ไม่มีลูกบิด มีแต่รอยกรงเล็บขีดข่วนเป็นวงกว้าง คล้ายมีอะไรด้านในขีดจนเป็นรอยออกมา นนท์ยกมือขึ้นเกือบจะแตะประตู แต่เสียงลากรองเท้าดังจากบนหัว ดังครืด ทำให้เขาชักมือกลับทันที ที่ชั้น9เงาของเขาพาดยาวบนผนัง และมีอีกเงาหนึ่งสั้นกว่าทับอยู่ข้างไหล่เหมือนคนยืนชิดกัน กฎข้อที่6ดังขึ้นมา ยืนนิ่งจนเสียงนาฬิกาหมดรอบ เขาจ้องเข็มวินาทีในนาฬิกาฉุกเฉินนั้น มีบางอย่างขยับอยู่ใกล้ๆแต่เขาไม่หันไปมอง จนกระทั่งเสียงติ๊กครบ60ครั้ง เงานั้นค่อยๆเลือนหายไปจากผนัง ระหว่างที่นนท์ได้เดินต่อไป เสียงนับเลขได้วนกลับมา คราวนี้เริ่มจาก 13 ย้อนลงไป 13 12 11 เหมือนใครสักคนรู้ว่าเขาอยู่ชั้นไหนและกำลังนับเลขสวนขึ้นไป นนท์รีบวิ่งจนสะดุดขั้นบันได หัวเข่ากระแทกดังโครม นนท์นอนแน่นิ่งไปสักพัก ก่อนจะเงยหน้ามาพบตัวอักษรเขียนว่า ชั้น5เขาพบไฟฉายอีกกระบอกวางอยู่ รีบวางไฟฉายลงคืนข้างกระบอกนั้น แต่แล้วไฟฉายก็ได้ดับพรึบลงทั้งคู่ ความมืดเข้ามาฉับพลัน เหลือเพียงแสงสีเขียวของป้ายทางออก เสียงรองเท้าลากครืดครืดดังขึ้นข้างหลังอีกครั้ง เขาเงยหน้ามองเงาตนเองบนผนัง เงาของเขาค่อยๆยืดออกมาราวกับมีชีวิต วินาทีนั้นเสียงเปิดประตูฉุกเฉินดังขึ้นที่ชั้น 6 แสงนีออนจากล็อบบี้ส่องเข้ามา นักศึกษาหน้าใหม่ก้าวเข้ามาในบันไดหนีไฟโดยไม่รู้เรื่องอะไรเลย นนท์พยายามตะโกนเตือน แต่เงาของเขาที่ยืดยาวกลับกลายเป็นลุงชื่นที่ดวงตากลวงโบ อ้อมมาเกาะเขาจากข้างหลัง เอามือปิดปากนนท์ไว้แน่น แล้วลุงชื่นก็ได้มายืนอยู่ข้างหน้านนท์ยิ้มอย่างสยองแล้วก็พูดว่า จุจุ พวกเตือนเราไม่ฟัง ขอไปอยู่ด้วยนะ สิ้นเสียงนั้นภาพรอบๆก็ดำมืดลง วันเวลาผ่านไปสักพัก เสียงนาฬิกาฉุกเฉินที่บันไดหนีไฟก็ดังขึ้นอีกครั้ง ไฟฉายบนชั้น 5 ก็ได้ติดสว่างอีกครั้ง เป็นสัญญาณว่าผู้เฝ้าคนใหม่พร้อมแล้ว